เมื่อท่านทั้งหลายสวดมาถึงบทว่าเรามีความ เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาไม่พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายไปได้นี่ไม่รู้สึกสะดุดหรืออย่างไร ไม่รู้สึกสะดุดกันบ้างหรืออย่างไร ท่านจะเอาประโยชน์อันสูงสุดจากพระพุทธศาสนา ก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าจะเอาผลคือ พ้นหรือเหนือจากความเกิดแก่เจ็บตาย นี่ก็พอจะมองเห็นได้แล้วว่าที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า มันเหมือนกับเด็กๆมองเห็นอยู่ว่าเรากำลังแก่และเรากำลังตายและทุกคนต้องตาย ก็เลยเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าเราไม่พ้นจากความ แก่เจ็บตายไปได้ นี่ก็เรียกว่าภาษาคนภาษาวัตถุ เอาร่างกายนี้เป็นหลัก จึงเห็นว่า ไม่พ้นจากเกิดแก่เจ็บตายไปได้ ขั้นมาถึงภาษาธรรม เราพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายได้ เป็นเรื่องทางจิตใจเราต้องทำทางใจต้องบรรลุธรรมทางจิตใจ คือมองเห็นว่าไม่ได้มีตัวตน สัตว์บุคคลอะไรที่เป็นเรา ก็ยกให้เป็นของสังขารร่างกายไป ไม่ใช่ของ เราเพราะไม่มีตัวเรา นี่เข้าถึงความจริงอย่างนี้ไม่เอาร่างกายเป็นหลัก เอาจิตที่หลุดพ้นเป็นหลัก มันก็ไม่มีความเกิดแก่เจ็บตาย แก่เรา จิตก็ไม่ไม่รับเอาให้ความเกิดแก่เจ็บตายนั้นมาเป็นของจิต ดังนั้น จิตจึงหลุดพ้นได้ คำกล่าวทีหลังที่ว่าเราพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายได้ หรือว่าเราพ้น จากกรรม อยู่เหนือกรรมได้นี่แหละเรียกว่าภาษาธรรม จะพูดภาษาคนเราก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายไป แม้ พระพุทธเจ้าก็ต้องตายนี่มีคนพูดอย่างนี้ ท่านทั้งหลายระวังให้ดีระวังให้ดีๆ ว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ต้องตายนั่นมันพูดภาษาคน พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ไม่มีความตายแก่พระพุทธเจ้าอีก นี่มันภาษาธรรม